สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับกับตู้กาชาใหม่กลางเดือนจากซีรีส์ Fierce Battle นะครับแน่นอนว่าตู้กาชาซีรีส์นี้เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ตามเนื้อเรื่องทั่วไปก็คือตามเนื้อเรื่องปกติเลยทั้งสองคนที่จะมาใหม่เนี่ยไม่ใช่ตัวละคร limited แต่อย่างใดนะครับครั้งนี้จะเป็นคิวของสองคนนี้ครับกับคุจิกิลูเคียแล้วก็อาโรเนโรนะครับอาโรเนโรนี่ก็คือเวอร์ชันล่าสุดของเขาแล้วนานๆทีถึงจะออกมาแล้วก็เวอร์ชันนี้ มาในรูปลักษณ์ของชิบะไคเอ็นด้วยนะหน้าตาก็จะดูแบบดูเป็นผู้เป็นคนหน่อย <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลตู้กาชานี้กันสำหรับตู้นี้เนี่ยจะมาในวันที่ สิบเก้า เมษายนบ่ายสองโมงอยู่จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนก่อนบ่ายสองโมงนะครับระยะเวลาเนี่ยแน่นอนว่าเพื่อนๆจะได้เห็น spoil ตู้ใหม่กลาง ท้ายเดือนก่อนนะอ่ามันอยู่ถึงท้ายเดือนนะเพื่อนๆจะได้เห็นการประกาศตู้ท้ายเดือนก่อนใครที่ไม่มั่นใจรอดูตู้ท้ายเดือนก่อนก็ได้นะครับและผมก็ไม่มั่นใจด้วยว่าคลิปนี้เนี่ยจะลงวันที่ สิบเก้า ช่วงเช้าหรือลงวันที่ สิบแปด ช่วงดึกนะครับเพราะตอนที่ผมอัดอยู่ก็ ช่วงวันที่ สิบแปด เย็นๆละ <laughs> นะครับก่อนจะมีเวลาว่างอัดนะต้องกราบขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่า rate ตู้กาชากันหน่อยแน่นอนว่า rate ตู้กาชากลางเดือน จะมีความพิเศษอยู่นะครับตรงที่เขามีการันตีตัวละครไฮไลท์ใน step ที่สามกับหกนะอ่ะไอ้ลงท้ายที่สามลงท้ายที่หกเนี่ยมีการันตีนะครับแล้วก็ step ที่สิบกับยี่สิบ การันตีตัวละครใหม่ แน่นอนหนึ่งตัวนะครับก็คือ step ที่สิบกับยี่สิบเนี่ย อาจจะออกไคเอ็นหรืออาจจะอ่ะอาจจะออกอาร์เนโลหรืออาจจะออกลูเคียให้คุณก็ได้นะหนึ่งในสองออกให้คุณแน่นอนใน step ที่สิบกับยี่สิบนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเปิดถึง step ที่ยี่สิบห้าแบบใจป้ำไปเลยเพื่อนๆจะได้ตั๋ว ฟรีไปซึ่งตั๋วนี้มันจะเลือกเลยนะไปเลือกเลยคุณจะเลือกลูเคียหรือเรียกไคเอ็นก็ได้อันนี้คือข้อดีของ rate ตู้กาชากลางเดือนนะครับ rate ก็มาตรฐาน หกเปอร์เซ็นต์ นะในการได้ห้าดาวนะหลุดเรียน หนึ่งจุดห้า ไฮไลท์ สี่จุดห้า ข้อดีคือมันการันตี เยอะนะอ่าอ่าสิบ step เนี่ยการันตีถึงสามเลยแล้วก็การันตีแบบ ตัวใหม่หน้าตู้ด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีของตู้กาชากลางเดือนนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมตัวละครไฮไลท์กันบ้างนะกับเจ็ดตัวละครร่วมตู้นะครับสองคนใหม่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแยกย่อยกันอีกทีหนึ่งอันนี้ผมขอมาพูดถึงภาพรวมตัวละครร่วมตู้ก่อนว่ามันมีหน้าที่อะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับคนแรกเลยเคนเซ่เคนเซ่จะเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นทั่วไปลงหอคอยนะครับมีหน้าที่เสริมในการช่วยฟาร์มก็คือสามารถ drop น้ำหอมเล็กได้แต่ว่า มัน drop แค่อย่างเดียวณปัจจุบันนะครับตัวละครที่ drop เยอะกว่าเขามีมากมายนะถ้าเกิดเอาไปเล่นถามว่าเก่งมากไหมภาพรวมคือกลางๆเฉยๆครับไม่ได้เก่งอะไรมากมายสำหรับเจ้าเคนเซนะภาพรวมก็ถือว่าเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับประโยชน์ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการ drop ตามที่ผมบอกแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ drop เยอะมากมายขนาดนั้นเพราะ drop แค่น้ำหอมเล็กอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับฮิรันโกะชินจินะฮิรันโกะในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นทั่วไปกับหอคอยเช่นกันนะครับแล้วก็หน้าที่เสริมเอาไปช่วยในเรื่องของการตีกิลพอได้นะเอาไปช่วยในการ debuff ได้แต่ว่าในเรื่องของ damage เนี่ยส่งผลเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับภาพรวม gameplay ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยอยู่ในระดับกลางๆนะสำหรับฮิรันโกะนะครับก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับอุนเคียร่าในเวอร์ชันนี้นะครับออกแบบมาได้ดีมากในการลงตีกิลหัวหน้าหน่วยระยะไกลนะครับข้อดีของเขาเป็นได้ทั้ง damage นะในการโจมตีปกติแบบทำ damage ต่อเนื่องนะครับหรือว่าจะมาช่วยในการซับทีมก็ได้ด้วยเพราะว่าท่าสองของเขาเนี่ยได้ทั้งในการให้โล่ทั้งทีมนะครับแล้วก็ทำ debuff ศัตรูด้วยนะครับได้ทั้งป่วนศัตรูได้ทั้งทำ damage แล้วก็ได้ทั้งช่วยซับทีมนะครับก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆในการช่วยตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลนะครับอาบิรามาสีส้มตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ทำ damage ในการตีหัวหน้าหน่วยระยะประชิดได้ดีเช่นกันนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับสายโจมตีปกติระยะประชิดถ้าเกิดคุณกำลังหาตัวละครที่ไปตีหัวหน้าหน่วยอยู่อาบิรามะช่วยตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรองแค่ฮิซึกยะโทชิโร่ล่าสุดนะที่เป็นเวอร์ชันสงครามเลือดพันปีสีแดงนะครับอาบิรามะจะเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้รองลงมานะภาพรวมก็ยังดูดีอยู่นะยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ในณปัจจุบันสำหรับอาบิรามะนะครับลิงก์ก็ดีด้วยบวกความเสียหายโจมตีปกติสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ได้ใช้ในตีกิลอนาคตก็ยังเอาไปใช้ในเรื่องของลิงก์ได้อยู่นะครับแล้วก็ต่อมาสำหรับจิรุจินะครับจิรุจิเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ช่วยในการฟาร์มนะลิงก์ของเธอสามารถช่วยในการ drop หยาดน้ำได้นะครับภาพรวมก็ในการลงในการเล่นไม่ได้เก่งอะไรมากนะแต่ว่าช่วยในการฟาร์มอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับสำหรับกันเทนไบกันเทนไบเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกแบบมาช่วยฟาร์มเช่นกันนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะดีมากๆเลยในการช่วย drop น้ำหอมนะครับเพราะว่าลิงก์ของเขาเนี่ยจะเป็นการช่วย drop น้ำหอมเล็กสีแดงห้าขวดนะครับข้อดีของการเป็นลิงก์ก็ตามที่ทุกคนทราบนะมันสามารถเอาไปใส่ให้ตัวละครตัวอื่นได้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเอากันเทนไบไปเล่นนะเกมพง gameplay ภาพรวมความเก่งของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูดีมากขนาดนั้นแต่ว่าความมีประโยชน์ทำให้ตัวนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับเอาไปใส่เป็นลิงก์ช่วยในการ drop ได้ดีเลยสำหรับกันเทนไบนะแล้วก็ปิดท้ายที่กินโจนะกินโจเวอร์ชันนี้เนี่ยออกแบบมาเป็นตัวละครที่เอาไว้ทำ damage เอาไว้เล่นเลยนะครับภาพรวม gameplay ดูดี ability ดูดีอาจจะไม่ได้แรงสุดขีดมากเหมือนพวกตัวละครที่มันมี boost เยอะๆนะครับแต่ถ้าเกิดเอาภาพรวม gameplay กับ ability ความแรงที่มาได้เนี่ยผมมองว่าตัวนี้เล่นได้ดีระดับหนึ่งเลยนะถือว่าเก่งใช้ได้ระดับหนึ่งสำหรับกินโจในเวอร์ชันนี้นะครับการลงการเล่นค่อนข้าง smooth ระดับหนึ่งเลยนะครับเอาละครับเรามาดูในส่วนของตัวละครหลักหน้าตู้กันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากอาโรนิโลก่อนเลยนะสำหรับอาโรนิโลในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นเผ่าอารันคาเอสปาดาเหมือนเดิมเลยเนาะเวอร์ชันนี้ออกแบบมาเป็นตัวละครสีฟ้าสาย skill นะครับ เอส พี อยู่ที่ แปด ร้อยห้าสิบสอง หน่วยที่เลเวลสองร้อยนะครับก็ตามสไตล์ตู้กลางเดือนนะค่าพลังมันจะโดนกดลงมาจากตู้ท้ายเดือนนะตู้ท้ายเดือนเนี่ยค่าพลังมันจะสูงกว่าตัวละครกลางเดือนอยู่แล้วนะครับในส่วนของผู้สังหารที่อาโรเนโลเป็นผู้สังหารเนี่ยเขาจะสังหารควินซี่นะเขาสามารถตีควินซี่ได้แรงขึ้นนะครับและในส่วนของทำให้ตายอาโรเนโลจะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดแผลฉกรรจ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและในส่วนของลิงก์ที่อาโรเนโลได้รับเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของการ drop น้ำหอมใหญ่สีแดงเพิ่มห้าขวดก็เป็นลิงก์สำหรับตัวละครที่เอาไปฟาร์มได้นะครับก็ข้อดีคุณไม่จำเป็นต้องเล่นอาโรเนโลก็ได้เอาไปใส่ตัวละครสีฟ้าคนอื่นก็ได้นะเออไม่จำเป็นต้องเล่นอาโรเนโลเสมอไปนะครับและในส่วนของ passive ที่อาโรเนโลได้รับนะครับเขาจะได้ในเรื่องของลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งนะครับเพิ่มความกว้างของ skill เนี่ยกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การเล็ง skill ง่ายขึ้นนะครับยกเลิกการ์ดศัตรูได้ด้วยนะครับสามารถตีทะลุการ์ดศัตรูไปได้เลยนะครับและในส่วนของ ability ที่เขาได้รับเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของความแรง skill แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงถ้าไม่ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบิ้ล hit skill บวกหนึ่งนะครับตัวละครสีฟ้าเผ่าอารันคาโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติอยู่ damage จะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เนี่ย แอบใช้งานเงื่อนไขมันเยอะไปนิดนึงนะสำหรับตัวละครสมัยใหม่เนี่ยผมมองว่าแค่กำหนดสีหรือกำหนดเผ่าก็พอแล้วอันนี้กำหนดทั้งสีและก็เผ่านะน่าเสียดายไปนิดนึงนะครับแล้วถ้าเกิดอาโรเนโลเนี่ยโจมตีใส่ตัวละครที่ติดแผลฉกรรจ์อยู่ความเสียหายจะแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับมีในส่วนของลด cooldown skill มาให้ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ drop น้ำหอมเล็กสีแดงกับน้ำหอมใหญ่สีแดงอย่างละห้าขวดนะถ้าเกิดเอาไปลงกับเป็นลิงก์เนี่ย ถ้ากับอาโรเนโลจะ drop น้ำหอมใหญ่สิบขวดนะครับถ้าเกิดเอาไปบวกกันนะแล้วก็ ability สุดท้ายนะครับสามารถทำให้ตัวละครสีแดงติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นด้วยนะครับก็ภาพรวมของอาโรเนโลเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ช่วยฟาร์มนะแต่ว่าความลงความแรงผมมองว่ามันก็อยู่ในระดับตัวละครมาตรฐานของตัวละครสมัยใหม่นะครับตัวนี้เนี่ย damage ไม่ค่อยแรงมากนะจะไปแรงจริงๆก็คือต้องโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติครับถ้าในเรื่องของ damage ไม่ได้แบบดูแรงขนาดนั้นนะก็ถือว่าปกติแล้วกันสำหรับตัวละครที่แบบยุคใหม่นะที่เป็นแบบมาตรฐานสำหรับพวกตู้กลางเดือนนะครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะอาจจะมีโดดเด่นในเรื่องของการฟาร์มแต่ว่าการสร้าง damage เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay กันว่า gameplay จะมาช่วยยกระดับตัวละครของอาโรนิโลได้หรือเปล่านะไปดูด้วยกันนะครับเริ่มจากการโจมตีปกตินะครับจะเป็นการโจมตีระยะประชิดสี่ครั้งด้วยกันก็แอนิเมชันการโจมตีระยะประชิดเนี่ยผมมองว่าทำออกมาได้ดูดีนะในเรื่องของความสวยงามความเท่นะเออแต่การใช้งานเนี่ยก็เฉยๆครับเพราะว่ามันตีแคบมากนะแต่ว่าผมชอบจังหวะที่มันควงหอกจริงๆนะเออถ้าเกิดค่อยๆกดเนี่ยมันน่าจะแบบควงเป็น step นะเท่ดิส่วน skill หนึ่งนะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้านะระเบิดข้างหน้าแบบนี้ตุ้มนะครับง่ายๆนะก็คือระเบิด monster จุดตรงข้างหน้าบุ้มแค่นี้เลยนะครับก็เล็งง่ายนะ ถ้าท่าสองจะเป็นการรวบก่อนแล้วก็พุ่งนะครับบุ๊บแล้วก็ตุบสองจังหวะนะรวบข้างหน้าแล้วก็พุ่งทำความเสียหายใส่ตัวละครที่อยู่ข้างหน้านะครับ และในส่วนของ skill สามเป็นการระเบิดข้างหน้าเช่นกันนะโจมตีข้างหน้าแล้วก็ระเบิดเป็นน้ำนะครับเนี่ยบึ้มอืม สำหรับ skill สามเอาจริงผมอยากให้เอฟเฟกต์น้ำมันสวยกว่านี้นะหรือเป็นเพราะเราดู อ่าคลิปใน YouTube ไม่รู้น้ำมันเลยไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ <laughs> แอนิเมชันถ้าไม่ตายนะครับนี่ ดูในไออนิเมะโคตรเท่เลยไอ้ท่าไม่ตายเนี่ยไอ้หมุนหอกเนี่ยเออ ถ้าไม่ตายก็โอเคอยู่นะนี่ลวดลายน้ำ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของตัวละครใหม่คนสุดท้ายแล้วนะครับกับคุจิกิลูเคียนะลูเคียในเวอร์ชันนี้แน่นอนเป็นเผ่ายมทูตเหมือนเดิมเลยนะครับออกแบบมาเป็นตัวละครสีส้มสายโจมตีปกตินะ เอ ที เค อยู่ที่ แปดร้อยสี่ หน่วยที่เลเวล สองร้อย ค่า เอ ที เค ก็ไม่น่าเกลียดนะสำหรับตัวละครกลางเดือนถือว่าดูดีเลยนะครับในส่วนของคุณสมบัติผู้สังหารเนี่ยลูเคียจะเป็นคนที่ตีเอสปาดาได้แรงขึ้นนะก็คือเขาสังหารเอสปาดานั่นเองนะก็ตอบโจทย์เหมือนในการ์ตูนเลยนะสู้กับเอสปาดาเหมือนกันในเวอร์ชันนี้นะครับในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยสามารถทำให้ศัตรูติดแช่แข็งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะรวมถึงการโจมตีต่างๆก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดแช่แข็งได้เช่นกันนะครับและในส่วนของลิงก์ที่ลูเคียได้รับอันนี้ดีเลยนะเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเนี่ยสูงสุดในเกมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาเนี่ยใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่ยังตีกิลไม่ผ่านก็ได้มาก็เก็บไว้ก่อนเอาไปใช้เป็นลิงก์ก่อนก็ได้นะเพราะว่าลิงก์ของเธอดีมากๆนะสร้างความเสียหายโจมตีปกติแรงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและในส่วนของ passive ที่ลูเคียได้รับนะครับอย่างแรกหลบฉุกเฉินเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งนะครับอย่างที่สองได้ในเรื่องของลดความเสียหายจากอารันคาที่ได้รับลงเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลูเคียเจออารันคาตีเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับจะได้ในเรื่องของไม่ติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปใช้ในการตีกิลเอสปาดาระยะประชิดได้ครับเพราะว่าบ่อการตีกิลเอสปาดาระยะประชิดเนี่ยจะเป็นในเรื่องของบ่ออ่อนแรงนะลูเคียก็ไม่ต้องคอยพะวงในเรื่องของสถานะผิดปกติอ่อนแรงเลยนะครับและในส่วนของ ability ที่ลูเคียได้รับนะครับอันนี้ถือว่าดูดีเลยนะอย่างแรกได้ความกว้างของการโจมตีปกติเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การออกการโจมตีปกติของลูเคียเนี่ยมัน smooth ยิ่งขึ้นนะมันเล่นง่ายขึ้นการโจมตีมันกินพื้นที่เยอะกว่าเดิมนะถือว่าเป็น ability ที่ดีมากๆสำหรับสายโจมตีปกตินะครับ ความเสียหายของการโจมตีปกติแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยมี super armor และก็ยกเลิกการ์ดศัตรูด้วยนะศัตรูไม่สามารถการ์ดการโจมตีได้และจังหวะที่ลูเคียโดนโจมตีก็ตัวเองจะไม่ล้มไม่ชะงักด้วยสามารถออก action อื่นๆต่อไปได้เลยนะครับทีมปาร์ตี้นะครับตัวละครที่เป็นเผ่ายมทูตสร้างความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็จำกัดแค่เผ่าอย่างเดียวถือว่าเป็น ability ที่ดีเลยส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้ก็แน่นอนส่งผลให้ตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ลูเคียยังมีในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะก็โดนความเสียหายจากศัตรูลดลงอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สาม สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปเป็นตีกิลเขาจะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เป็น ability ที่ช่วยในการตีกิลได้ดีมากๆนะครับความเสียหายการโจมตีระยะประชิดของลูเคียแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็นตีกิลจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็เป็น ability ที่ตีกิลที่ดีอีก ability หนึ่งเช่นกันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกหนึ่งแต่ถ้าคุณไปเล่นเป็นตีกิลจะกลายเป็นบวกสองอันนี้ดีมากๆนะก็เป็น ability ที่หลังอ่า หลังจากตัวละครยุคใหม่เริ่มมีกันนะสำหรับตัวละครที่ช่วยตีกิลเมื่อก่อนตัวละครที่ช่วยตีกิลเนี่ยจะมีแค่สอง ability ก็คือเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารแล้วก็ความเสียหายการโจมตีแล้วแต่ระยะจะเป็นระยะระยะประชิดหรือระยะไกลก็แล้วแต่แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมีเพิ่มในเรื่องของการเบิ้ลฮิตมาให้ด้วยนะบางตัวสาย skill ก็เบิ้ล hit skill ไปบางตัวสายโจมตีปกติก็เบิ้ลฮิตโจมตีปกติไปอันนี้เนี่ยมันช่วย damage ได้เยอะมากนะดีเลยเป็นของดีมากสำหรับลูเคียนะครับก็ ถ้าเกิดเราดูจากข้อมูลของลูเคียนะลูเคียจะเป็นตัวละครโจมตีปกติระยะประชิดที่เก่งที่สุดละในการสังหารเอสปาดาในการช่วยตีกิล อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างว่าลูเคียเวอร์ชันนี้ gameplay จะดูดีขนาดไหนนะในเรื่องของ ability เนี่ยผมมองว่าผ่านเลยนะเดี๋ยวไปดู gameplay กันนะครับเริ่มจากการโจมตีปกตินะครับนี่คือระยะที่ลูเคียทำได้จะสังเกตได้ว่ามันกว้างนะเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออนี่ แต่แอนิเมชัน มันตีมันเหมือนไม่แรงเลยเนาะ <laughs> ถ้าฟันลูเคียมันเหมือนฟันแบบหย่อแหยงไม่รู้ดูฟันจั่วจั่วจั่ว <laughs> ฟันดูไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะเออแต่แต่จริงๆแรงอยู่นะลูเคียนะครับแล้วก็ skill หนึ่งนะครับจะเป็นการรวบแล้วก็โจมตีไปข้างหน้านะเอาจริงก็คือไม่ต้องสนใจ skill มากก็ได้สำหรับลูเคียนะเพราะว่าเขาเป็นสายโจมตีปกตินะครับแต่ skill สองได้ใช้งานนะจะเป็นการรวบศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเห็นปะจะรวบแล้วก็ดูตึ๊ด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 เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ข้อดี skill นี้มันแบ่งหลายฮิตมีโอกาสทำให้ศัตรูติดแช่แข็งได้ง่ายด้วยแล้วจังหวะนี้ได้ตีฟรีรัวๆเลยนะครับและในส่วนของ skill สามนะจะระเบิดรอบๆนะโจมตีแบบเป็นวงกว้างๆนะครับเห็นไหมปุ้มแบบนี้เลยนะครับ ข้อดีของ skill ลูเคียก็คือทำให้ศัตรูติดแข็งแข็งนั่นแหละนะเออมีโอกาสทำให้ศัตรูติดแข็งได้นะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันท่าไม้ตายกันบ้างผมไม่ชอบเลยท่าไม้ตายผมไม่รู้ว่าจะวากทำไมเนี่ยดูไหม เนี่ยวากยาก่อน <laughs> แล้วก็เออทำหน้านิ่ง ปุ๊บ คือแบบถ้าไม่ตายมันดูแบบอีหยังยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่ชอบถ้าไม่ตายลูเกียเวอร์ชันนี้เลยอ่ะเออดูแบบแปลกๆกันไม่รู้เนี่ย ผมนึกว่าแบบมันควรแบบ ตะโกนแล้วก็ปล่อยท่าอะไรที่มันแรงๆหน่อยมะแบบ หาคุณลงหาคุณเล่นหรือปล่อยวิธีมานก็ได้ <laughs> สรุปภาพรวมตู้กาชานะครับเอาจริงตู้นี้นะผมมองว่าเป็นตู้ที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะครับอย่างแรกเลยก็คือคุณติดปัญหาในการตีเอสปาด้าระยะประชิดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีไอเซนไวเดย์ที่มันคัมภีร์สูงแล้วนะเพราะว่าเอาจริงรอยต่อระหว่างไอเซนไวเดย์กับลูเคียเวอร์ชันนี้เนี่ยกว่าจะมีตัวละครที่มาใช้งานทดแทนแทนไอเซนได้เนี่ยมัน มีช่องโหว่ระยะเวลานานมากๆผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีไอเซนไวเดย์แบบห้าทับห้าไปแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีไอเซนไวเดย์ห้าทับห้าไปแล้วนะผมว่าไม่ต้องเอาลูเคียก็ได้ผมว่า damage ไอเซนห้าทับห้ามันโอเคนะโอเคกว่าลูเคียด้วยนะครับยกเว้นว่าคุณจะมีลูเคียที่แบบคัมภีร์มันใกล้เคียงกันนะแต่คุณต้องไปเปิดเริ่มใหม่ <laughs> ผมเลยมองว่าไอเซนห้าทับห้ามีก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับส่วนอาร์โรเดโลเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ drop นะอันนี้คือข้อดีของคนที่เป็นสายฟาร์มแต่ณปัจจุบันผมมองว่า เพื่อนๆน่าจะมีตัวละครที่มันช่วย drop เยอะอยู่แล้ว นะครับแต่เพื่อนๆแบบตัวละคร drop มันเยอะอยู่แล้วตัวละครตีกิวมีไอเซนที่มันผ่านตีกิวแล้วเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลาตู้นี้อาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับส่วนหลังตู้บางคนบอกมีเยอะแล้วนะแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีถามว่ามันดูดีไหมสำหรับหลังตู้ผมมองว่าถ้าเกิดคุณมองในเรื่องประสิทธิภาพในการช่วยตีกิวผมว่ามันก็ตอบโจทย์อยู่นะทั้งอุ่นทั้งอาบิลามะนะหรือว่าช่วยในการ drop อย่างกันเทนใบนะไอ้สามคนเนี่ยผมมองว่ามีประโยชน์สุดๆเลยนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นรองลงมานะกินโจเก่งก็จริงแต่ว่ามันมีตัวละครที่เก่งกว่านะครับเล่นได้ลื่นก็จริงแต่ตามที่บอกมันมีตัวละครที่เก่งกว่านะเพราะฉะนั้นการใช้งงใช้งานอาจจะไม่ได้ใช้มากนะตัวละครอ่า หลังตู้เนี่ยผมเลยมองว่าสามคนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นยังใช้งานได้ดีอยู่ณปัจจุบันนะตีกิวทั้งสองแล้วก็ช่วยกัน drop นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ไอ ดี เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆต้องการตัวละครแบบนี้หรือเปล่าตามที่ผมบอกนะว่าแต่ละตัวมันทำอะไรได้บ้างนะแล้วในส่วนของผู้เล่นใหม่ผมมองว่า อาจจะยังไม่ต้องโฟกัสตู้นี้ก็ได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะคุณเก็บเพชรไปรอระเบิดท้ายเดือนก็ได้ผมค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นระดับหนึ่งว่าท้ายเดือนจะเป็นของดีนะถ้าผมเชื่อแบบนั้นเพราะว่าเดือนนี้มันเดือนเมษานะครับตามที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปนะว่าเดือนเมษาเนี่ย โอกาสตู้ limited มันสูงมากนะครับแล้วก็โอกาสที่เป็นตัวละครที่เก่งเนี่ยสูงเช่นกันนะครับเมษาเก่งทุกปี meta แทบทุกปีเลยนะครับเดี๋ยวก็มารอดูกันว่าเมษาปีนี้จะเด็ดจะโดนขนาดไหนนะครับปีที่แล้วเบอร์เดวิดออกมาเก่งทั้งสามเทพทั้งสามนะครับปีนี้ ใครล่ะรอดูกันนะถ้าเกิดไม่มั่นใจคุณเก็บเพชรยาวๆรอดูประกาศก่อนก็ได้แต่ว่า อันนี้คือเขาเอามารีบขายด้วยลูเคียเดี๋ยวได้ใช้ เออมันก็ขายสำหรับคนที่อยากจะใช้งานนั่นแหละนะครับถ้าเกิดคุณมีเพชรเยอะระดับหนึ่งและอยากได้น้องลูเคียจริงๆไปช่วยตีกิวก็ สิบ step ปะนะผมมองว่าจุดสูงสุดอยู่ที่สิบ step นะครับถ้าเกิดจะไปถึงยี่สิบอาจจะมากเกินไปสำหรับตัวละครกลางเดือน นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความอยากได้นะความจำเป็นที่ต้องใช้นะแล้วก็เพชรงบประมาณของแต่ละคนแล้วกันนะครับคนที่จะเปิดถึงยี่สิบห้า step มันผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกขึ้นอยู่กับความพึงพอใจที่จะใช้จ่ายของคุณเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องวิดีโอผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมนะครับมีการเปิดระบบสมาชิกด้วยเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องของผมได้นะสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวันนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปหรือว่าพูดจาให้เพื่อนๆไม่พึงพอใจไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยนะครับไม่ลงคืนวันที่สิบแปดก็ลงเช้าวันที่สิบเก้านะพอดีช่วงนี้ยุ่งมากๆนะครับโอเคไว้เจอใหม่ใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ